ที่รัก โอนตังค์ให้ผมหน่อยสิ ผมจะเอาไปใส่ซองให้กุ้ยมันอ่ะ ก็ไอ้กุ้ยน่ะสิไม่พูดอะไรสักคำจู่ๆคิดอยากจะแต่งงานมันก็แต่งเลย ผมก็ต้องไปยินดีกับมันหน่อย
เท่าไหร่
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะเลขมงคลโอเคไหม ข้อความเข้าแล้ว โอนมาแค่พันเดียวเนี่ยนะ นี่คุณ คุณก็รู้กุ้ยเขาเป็นเพื่อนสนิทผมเหมือนพี่น้องผมคนหนึ่งเลยนะ ผมให้เขาแค่เนี้ยมันไม่น่าเกลียดไปหน่อยเหรอ นี่คุณ คุณหมายความว่าไงเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ผมต้องมาต่อรองกับคุณไหมเนี่ย
ไม่เอาใช่ไหม งั้นโอนคืนมาเลย มา
นี่คุณ อะไรของคุณเนี่ย เงินเดือนของผมทุกเดือนผมก็เอาให้คุณหมดแล้วนี่ ตอนนี้ผมขอคุณแค่นี้ ทำไมผมต้องมาดูคุณชักสีหน้าใส่ผมด้วยอ่ะ อ๋อคุณแอบเอาเงินไปใช้อย่างอื่นใช่ไหม
ฉันใช้จ่ายไปเรื่อยงั้นเหรอ คุณรออยู่ตรงนี้ อ่ะ นี่ค่าน้ำ นี่ค่าไฟ นี่ค่าเทอมลูก นี่ค่าบ้าน ประกันสุขภาพของเราสองคน แล้วก็ประกันสุขภาพของพ่อแม่เราสองคน แล้วก็เสื้อผ้าคุณ รองเท้าคุณ วันนี้เพื่อนคุณแต่งงาน พรุ่งนี้เพื่อนอีกคนขึ้นบ้านใหม่ อีกวันเพื่อนอีกคนจะคลอดลูก ฉันใช้จ่ายไปเรื่อยใช่ไหม คุณเห็นหรือยัง แค่ค่าใช้จ่ายของคุณในแต่ละเดือนก็ปาไปเท่าไหร่แล้ว อ๋อ ยังมีอีกนะ
เออใจเย็นก่อน ที่รัก เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะ เออ ค่าใช้จ่ายใช้ไปไม่น้อยเลยนะ
ก็ไม่น้อยนะ ฉันใช้จ่ายไปคนเดียวนี่ เดือนนี้เราสองคนก็คงจะได้กินดินแล้วแหละ
ดูคุณพูดสิ มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอก เออ เดือนนี้เราคงไม่ต้องกินดินกันจริงๆใช่ไหม
ก็ ถ้าคุณมีเพิ่มเพิ่มอีกสักหน่อย เราก็คงได้กินดินจริงๆแหละ
เพื่อน เพื่อนอะไรอ่ะ ผมไม่มีนี่ ไม่มี
เอ้า ไหนคุณบอกว่าพี่ปุ้ยเป็นพี่น้องคุณไม่ใช่เหรอ
เป็นไปไม่ได้ บ้านผมอ่ะ ผมลูกชายคนเดียว ไปเอาพี่น้องมาจากไหน แม่ผมไม่ได้บอกคุณเหรอ เออ เพื่อนคุณโทรมาหาหยก
ฮัลโหลว่าไงแก
เธอ เดือนหน้าฉันแต่งงานแล้วนะ อย่าลืมพาแฟนเธอและครอบครัวเธอมาด้วยล่ะ แค่นี้ก่อนนะ ไว้ค่อยคุยกัน
มันมาอีกแล้ว
มันมาอีกแล้ว